เอาละฮะวันนี้คุณ DOM_Studio ก็ได้ลงคลิปเพิ่มมาอีกหนึ่งคลิป เป็นคลิป short ที่เขียนว่า What if Chip Clockman did not die timeline ศูนย์หนึ่ง วงเล็บ canon หรือก็คือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าชิปคอกแมนไม่ได้ตาย ส่วน canon ก็หมายความว่า อันนี้เชื่อมกับเนื้อเรื่องหลักของ DOM_Studio นั่นเองครับ โดยที่คลิปนี้ผมจะค่อยๆวิเคราะห์ไปนะครับ และผมขอบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราปะติดปะต่อตัวของ Future Large Clockman ได้จริงๆครับคำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ DOM_Studio โดยผมจะสรุปพร้อมกับใส่กาวทฤษฎี และความเป็นไปได้ในระหว่างสรุปเลยนะครับ ในฉากแรกเราจะได้เห็นเจม่วงที่กำลังคลานหนีอย่างวายป่วง ซึ่งฉากนี้จะย้อนกลับไปหาตัวของ Skibidi Toilet Special Episode ที่ตัวของ Future Large Clockman ได้พูดถึงนั่นเองครับว่าตัวของชิปคอกแมนเก่งเกินไป เขาสามารถมองเห็นอนาคตได้ และนั่นทำให้ไม่มีทางที่ชิปคอกแมนจะแพ้เลยครับ และฉากที่เราจะเห็นเจม่วงคลานหนีก็คือ loop เส้นเวลา loop แรกนั่นเอง แต่ก่อนที่ผมจะไปพูดว่าทำไม นี่คือ loop เส้นเวลา loop แรก เรามาดูกันต่ออีกนิดหนึ่งครับ โดยที่อย่าง Future Large Clockman บอกนะครับ ถึงแม้ว่าชิปคอกแมนจะเก่งขนาดไหน แต่ตัวของอัลฟาปะม่วงก็สามารถหนีไปได้ด้วยเครื่อง teleport สีม่วง ที่อยู่ในมือของเธอได้สำเร็จครับ และเหตุผลที่ถึงแม้ว่าชิปคอกแมนจะมองเห็นอนาคต แต่ก็พลาดท่าให้กับเจอัลฟาก็เพราะว่าหลังจากที่เจ๊แกหนีไป เจ๊แกก็จะทิ้งระเบิดเอาไว้ ซึ่งต่อให้มีเวลาล่วงหน้าสักสามสิบวิก็คงไม่ทันครับ เพราะระเบิดจากที่ผมเดา ผมคิดว่าน่าจะเป็นวงกว้างครับ จนต่อให้เห็นอนาคตก็หนีไม่ทันแน่นอน ซึ่งตัวของชิปคอกแมนก็จะพาพี่นาฬิกาปลุกหรือ Alarm Clockman หนีนะครับ แต่สุดท้ายถึงแม้จะเห็นอนาคตและหนีไปได้ วงกว้างของระเบิดก็จะทำให้ชิปคอกแมนและ Alarm Clockman ตุยเย่อยู่ดีครับ แต่ที่ยังไม่ตุยก็เพราะว่าตัวของ Large Clockman ได้ฝืนตัวเองหยุดเวลาไว้ได้นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะข้ามไปพูดถึงเรื่องนั้น มันมีจุดที่ต้องพูดถึงก่อนครับ เอาเป็นว่าฉากก็จะตัดมาให้เราเห็นในยานของพวกคอกแมน ที่ตัวของคอกบูแมนกำลังดูเหตุการณ์ต่างๆกับเพื่อนๆของเขาอยู่ และการที่เราเห็นคอกบูแมนอยู่ตรงนี้ เป็นการยืนยันแล้วว่าเหตุการณ์ทุกอย่างเป็นเหมือนกับเส้นเวลาล่าสุด หรือคลิปเต็มเลยครับ ที่ตัวของคอกบูแมนโดนชิปคอกแมนไล่ตะเพิดให้ไปขึ้นยานนั่นเอง โอเคครับ ก็จะไปต่อในปัจจุบันจะมีเส้นเวลาทั้งหมด สี่ เส้นเวลาครับ ที่ตัวของ Future Large Clockman เขาเคยพูดเอาไว้ และเส้นเวลาที่เราเห็นก็คือเส้นเวลาที่หนึ่งครับ โดยที่เราจะเห็นได้จากชื่อคลิป short ที่คุณ DOM_Studio เขียนเอาไว้ว่า ศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่วนเส้นเวลาในคลิปเต็มปัจจุบันจะเป็นเส้นเวลาไทม์ไลน์ ศูนย์สี่ แต่จุดแตกต่างของเส้นเวลา ศูนย์หนึ่ง หรือก็คือเส้นเวลาใน short ที่เราเห็น และเส้นเวลาปัจจุบัน หรือก็คือเส้นเวลาในคลิปตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ที่เราเห็น ต่างกันตรงที่ตัวของ Alarm Clockman ตุยกับไม่ตุยนั่นเองครับ แต่หลายๆคนก็อาจจะบอกว่า แต่พี่ครับ ตัวของชิปคอกแมนเขาก็รอดนี่ครับ แถม Alarm Clockman ก็รอดอีก คำถามคือจริงเหรอครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้เห็นชิปคอกแมนรอดขึ้นมาบนยานได้ แต่ก็ไม่มีสักฉากเลยครับ ที่เราจะได้เห็นตัวของ Alarm Clockman ขึ้นมาบนยานด้วย ฉากสุดท้ายที่เราเห็น Alarm Clockman ก็คือฉากที่ตัวของ Alarm Clockman เขามองยานของพวก Clockman ครับ และหลังจากนั้นไม่มีสักฉากเลยที่ตัวของ Alarm Clockman เขาขึ้นยานมาด้วย หลายๆคนก็อาจจะบอกว่า Alarm Clockman เขาอาจจะขึ้นมาแล้ว แต่กล้องไม่เห็นหรือเปล่า เอาจริงๆก็เป็นไปได้นะครับ แต่ผมคิดว่าทาง DOM Studio เองก็ไม่น่าพลาดขนาดนั้น เพราะว่าในฉากที่ Large Clockman หัวระเบิด เราจะได้เห็นทุกตัวละครเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pendulum Clockman Cuckoo Clockman Guardian Clockman Chief Clockman ครบเลยครับ แต่กลับไม่มี Alarm Clockman เพราะงั้นผมค่อนข้างเทไปในทางที่ Alarm Clockman ขึ้นยานมาไม่ทัน เพราะต้องให้ Chief Clockman ขึ้นมาก่อน และเขาอาจตุยไปแล้วครับ แต่ยังไงมันก็แค่กาวนะครับ แต่ว่าถ้ากาวของผมถูกต้องจริงๆแล้วก็เนื้อเรื่องก็จะลงล็อกครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แทน สรุปแล้วจุดหมายที่สำคัญของ Large Future Clockman คือเขาย้อนเวลามาจากอนาคต ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะเปลี่ยนอนาคตของ Chief Clockman แต่เขาอยากจะเปลี่ยนอนาคตของ Alarm Clockman ที่ตัวของเขาสามารถทำให้ทุกพลังของเผ่านาฬิกาเป็นโมฆะได้นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือ อยากให้ Chief Clockman ตายแทน Alarm Clockman ครับ อารมณ์ประมาณว่าชีวิตแลกชีวิตมั้งครับ คือถ้า Chief Clockman ชนะในแบบ Short เจม่วงก็จะ teleport หนีไป พร้อมกับวางระเบิดตูมทำให้ Alarm Clockman ตุยเย่ในที่สุด และ Chief Clockman ก็จะรอดไปได้ แต่ถ้า Chief Clockman ตุยในเส้นเวลาล่าสุด หรือก็คือตอนที่ ยี่สิบเก้า ที่ตัวของเจอัลฟาประมาทแล้วก็ปล่อยให้ Alarm Clockman หนีไปได้นั่นเองครับ เผลอๆเจอัลฟาคิดว่า Alarm Clockman เป็นคนทรยศด้วยซ้ำเพราะดูจากที่เจ๊แกปล่อยไป และไม่ยอมฆ่า Alarm Clockman เจ๊แกน่าจะตายใจของจริง เพราะเป้าหมายของ Future Large Clockman เองก็เป็นแบบนั้นครับ แต่ถ้าถามว่าทำไมต้องเป็น Alarm Clockman ที่รอด ไม่ใช่ Chief Clockman คำตอบนี้ได้เฉลยในฉากลับตอนล่าสุด ที่ผมลืมพูดไปในคลิปรวมความลับครับ ก็คือตัวของ Large Future Clockman เขาต้องการให้ Alarm Clockman มีชีวิตอยู่ เพื่อที่จะได้เข้าไปในวงหยุดเวลาของ Titan Clockman นั่นเองครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าเส้นเวลาของ Short หรือเส้นเวลาแรกเนี่ยตัวของ Alarm Clockman ได้ตุยไปแล้ว และไม่มีใครสามารถที่จะเข้าไปในวงหยุดเวลาของ Titan Clockman ได้แล้วครับ นอกจากตัวของ Alarm Clockman ที่เขามีความสามารถในการโมฆะทักษะทุกทักษะของเผ่านาฬิกา และเพื่อนๆอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมถึงไม่ใช้นาฬิกาข้อมือที่สามารถกันหยุดเวลาได้ล่ะคำตอบของ DOM Studio ก็ได้เฉลยมาแล้วครับ จากตอนที่ สามสิบ ที่ตัวของ Titan Clockman หยุดเวลา เราจะได้เห็นนะครับว่าแม้แต่ titan tv man ที่ใส่นาฬิกากั้นหยุดเวลาเอาไว้ ก็เอาไม่อยู่ครับ แถมนาฬิกายังพังอีก เรียกได้ว่านาฬิการะเบิดตูมเพราะพลังของ Titan Clockman โหดเกินต้านนั่นเอง ใช่แล้วครับ สรุปแล้วก็คือ ภารกิจที่ตัวของ Alarm Clockman เข้าไปในวงของ Titan Clockman นั้น มีค่าอย่างมากเลยแหละครับ ถึงกับที่ตัวของ Future Large Clockman ต้องมาเปลี่ยนแปลงอดีต ไม่ให้ตัวของ Alarm Clockman ตุย และแถมยังต้องลงทุน มาเป่าหู Alarm Clockman ให้ฆ่า Chief Clockman อีก ตัวของ Future Large Clockman เขาคงเตรียมทุกอย่างมาเพื่อการนี้จริงๆครับ และจากตอนล่าสุดที่เป็นฉากลับ ไม่ต้องเดาเลยครับว่า Alarm Clockman มีส่วนในการกุมชัยชนะอย่างไร ตัวของ Alarm Clockman คงมีภารกิจประมาณว่า ให้ตัวของเขาหยุด missile ที่กำลังจะออกมาให้ได้ เพื่อให้ Titan Clockman เป็นอิสระจากภารกิจนี้ และสามารถไปสู้กับ Skibidi Toilet ได้นั่นเองครับ ใช่ครับ ภารกิจที่ Skibidi Toilet เตรียมตัวมาแทบตาย ภารกิจที่พวกเขาเตรียมตัวมาเพื่อให้ Titan Clockman ไม่สามารถขยับได้กำลังจะถูกพังทลายลงโดย Alarm Clockman นั่นเอง มาต่อกันครับ หลังจากที่ทุกคนเป็นห่วงตัวของ Chief Clockman กับ Alarm Clockman ตัวของ Large Clockman ที่ใช้พลังไปเยอะแล้ว ก็ได้ฝืนตัวเองและลุกขึ้นมา เพื่อที่จะไปช่วย Chief Clockman กับ Alarm Clockman ครับ ก่อนที่ตัวของ Guardian Clockman จะจับตัวของ Large Clockman ก่อนจะส่ายหน้าเพราะรู้ว่าตัวของ Large Clockman ไม่น่าจะใช้พลังไปได้มากกว่านี้แล้วครับ แต่สุดท้ายตัวของ Large Clockman ก็ออกมา และฝืนโชคชะตาของตัวเอง และเขาก็สามารถหยุดเวลาได้จริง ๆ ครับ และก็เหมือนที่ผมบอก เราจะได้เห็น Alarm Clockman ในเส้นเวลาแรกกำลังเป็นห่วง Chief Clockman อย่างมาก และเขาก็ได้ปล่อยให้ Chief Clockman ขึ้นไปก่อน และเมื่อ Chief Clockman ขึ้นมาแล้ว เราจะได้เห็นนะครับว่า ในจังหวะนี้ Clockwoman เหมือนจะมองไปที่ Alarm Clockman ที่อยู่ข้างล่าง หรือเปล่านะครับ เพราะว่าสายตาของเธอดูจับจ้องไปที่จุดๆหนึ่ง แต่อาจจะแค่มอง Large Clockman เฉยๆก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์และใช่ฮะ Alarm Clockman ยังไม่ทันได้ขึ้นมาเลย ก่อนที่ Large Clockman จะระเบิดตูม และฉากก็จะแสดงให้เห็นถึงเผ่า Clockman ทุกตัว ยกเว้น Alarm Clockman แบบที่ผมบอก อย่างไรก็ตาม สุดท้ายแล้ว ผมก็อาจจะพูดผิดก็ได้นะครับ เพราะในตอนท้ายเราจะได้เห็น cameraman ที่เขากำลังมองไปที่อะไรอยู่ด้วยความเป็นห่วงครับ และสิ่งที่เขามองอาจจะเป็น Alarm Clockman ก็ได้ ก่อนที่พี่ Large Clockman แกจะสลบไปยังไม่ตุยนะครับ เพราะถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ในเส้นเวลาแรกมันคือเส้นเวลาก่อนที่ Large Clockman จะกลายมาเป็น Future Large Clockman ครับ โดยที่เส้นเวลาแรกมันทรหดมากกว่านี้อีกครับ เพราะในเส้นเวลาแรก Future Large Clockman ได้อธิบายไว้ครับว่า ในครั้งแรกเขาจะต้องใช้เพื่อนๆทั้งหมดในการเอาชีวิตรอด พูดง่ายๆก็คือ หลังจากที่เขาพังไปในตอน Short Counter Titan ก็จะมา และได้ฆ่าไททันทั้งหมดทิ้งครับ และผมคิดว่าในระหว่างนั้น พวกนาฬิกาก็คงหนีกันจ้าละหวัน เพราะไททันทุกตัวได้ตุยเย่จาก Counter Titan ครับ และสุดท้ายแล้วที่ตัวของเขาพูดว่าในรอบแรกเขาต้องสูญเสียเพื่อนไปทั้งหมด ก็คือเพื่อนๆของเขาที่เหลืออยู่ ได้ใช้พลังเฮือกสุดท้าย ในการชุบชีวิต Large Clockman ทำให้ตัวของ Large Clockman ฟื้นขึ้นมา และพัฒนาให้ Large Clockman สามารถกลายเป็นผู้ท่องเวลาได้นั่นเองครับ ส่วนครั้งที่ สอง ก็ fail ครับ ส่วนครั้งที่ สาม ก็จะ fail เพราะโดนพวกยูทูบเบอร์มาขัดขวางเอาไว้ และในรอบนี้ครั้งที่ สี่ ของเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้นนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าทฤษฎีของผมถูกไหม หรือว่ามีจุดไหนที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้อีกไหมครับ สุดท้ายแล้วอันนี้คือการปะติดปะต่อทฤษฎีของผมเองนะครับ ถ้ามีจุดไหนที่อยากจะพูดคุยกันก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ครับ